บ้างที่มีการไปโพสต์อยู่ในแฟนเพจ Smart Army นะฮะ ปี 57 ถึงปี 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 29 นะฮะแล้วก็มีการเขียนเป็นกลอนเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ปี 2557 ขอบพระคุณลุงตู่อีกครั้งที่ยับยั้งการเข่นฆ่าปี 57 ระงับเหตุไทยฆ่าไทยใช่เรื่องเท็จ ได้สำเร็จตามสมควรกระบวนการ นะฮะส่วนปี 2558
ค่ะปี 58 เกิดวินาศกรรมกลางกรุงลุงพดุงแผ่นดินรักถิ่นฐานประคองความเชื่อมั่นปณิธานรักษาบ้านรักษาเมืองให้เฟื่องฟูค่ะปี 2558 นะคะ
นี่อันนี้ปี 58 นะฮะ
ค่ะต่อปี 2559 ค่ะปี 59 ร่มฉัตรผลัดแผ่นดินนวมินทร์สวรรคตไทยหดหู่ยามแผ่นดินเปราะบางต่างอาดูได้ลุงตู่ดูแลไม่แพ้ภัย ต่อปี 60 ค่ะปี 60 ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระราชพิธีจนจบอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติเจ้าเหนือเจ้าของชาวไทยด้วยหัวใจของลุงตู่ผู้ภักดี ปี 61 ค่ะปี 61 ปลดล็อกธงแดง ICAO ผลงานโชว์ความองอาจราชสีห์ระดมสรรพกำลังทุกวิธีช่วยชีวี 13 หมูป่าถ้ำนางนอนค่ะ ปี 62 พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพชรน้ำเอกเถลิงกษัตริย์ประภัสสรมีลุงตู่อยู่รักษาป้องนาครพระราชพิธีกำธรสง่างาม ปี 63 ประเทศไทยสุดวิกฤตโรคระบาดโควิดไปทุกท่ามลุงตู่หมอพยาบาลประสานความสู้โมงยามยื้อยุดสุดกำลัง ปี 64 โควิดวิกฤตหนักโรคทะลักกระจายไปเหมือนไร้หวังสาธารณสุขลุงตู่ทุกหมู่ยังยืนยับยั้งจนโลกาวันทาไทย
โอ้โลกยกย่องเลยนะ
ค่ะปี 65 ฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุจนบรรลุมิตรภาพอาบสมัยประชุมเอเปกเป็นเจ้าภาพกำซาบใจตราตรึงในความละเมียดเกียรติแผ่นดิน
คุณทักษิณยังบอกว่าไทยเราจัดไม่ได้เลยนะ
ปี 66 ล้อเรือรางที่สร้างไว้ได้เปิดใช้คมนาคมสมทวินการบินไทยจากระหกตกเมคินก็โผบินสยายปีกได้อีกครา นี่ค่ะทั้งหมดนี้คือคร่าวๆใน 9 ปีโดยเรามีลุงตู่อยู่รักษาสารพัดความเลิศล้ำที่นำมาโดยลุงตู่จันโอชาเป็นนายก และวันนี้ตำแหน่งแห่งผู้นำที่ลุงทำเพื่อแผ่นดินต้องสิ้นศกแต่ตำนานแห่งคนดีไม่มีสะทกยังเต็มอกเต็มตาประชาชน กราบขอบพระคุณลุงตู่ที่ดูแล แผ่นดินแม่สารทิศสำฤทธิ์ผล 9 ปีที่ลุงตู่ผดุงคน เพียรอดทนอดกลั้นต่อพันผ่าน ต่อจากนี้ขอให้ลุงได้พักผ่อน เที่ยวสัญจรเกษมสุขทุกสถานศรัทธาในตัวลุงเมื่อวันวาน ยังเบ่งบานท่วนทั่วในหัวใจ
อันนี้เป็นบทกลอนจากคุณเพลงผ้าปรภาคนะฮะ
ค่ะ
เขียนกลอนได้คมคายมากนะ